หลังจากเราปรับโฉมจาก ProCheck มาเป็น FIT Express นะครับสิ่งแรกเลยที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับเห็นได้ว่ามีภาพลักษณ์ที่เด่นสง่าชัดเจนดึงดูดลูกค้าเข้ามาใช้บริการได้สอบถามจากลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการทั้งลูกค้าเก่าที่มีอยู่แล้วกับลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าก็จะให้ข้อมูลว่าภาพลักษณ์ดูดีน่าเข้าใช้บริการและมั่นใจในมาตรฐานก็จะมีลูกค้าใหม่ๆที่ไม่เคยมาใช้บริการกับเรานะครับเข้ามาใช้บริการเพิ่มเติมผลประกอบการหรือกำไรทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมยกตัวอย่างเช่นการดูแลเครื่องปรับอากาศในรถหรือว่ามีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ โอ อาร์ ทำออกมาไม่ว่าจะเป็นปัดน้ำฝนหัวเทียนไส้กรองต่างๆสร้างความมั่นใจกับลูกค้าในการเข้าใช้บริการนะครับ
อันแรกผมคิดว่าการที่เราอยู่ตรงนี้มานานแล้วก็เปิดมาโดยตลอดนะฮะทุกครั้งที่มีการปรับภาพลักษณ์ลูกค้าจะเห็นการพัฒนาของเราว่าจากที่เป็นเป็นหลุมธรรมดามาเป็น ProCheck แล้วก็มาเป็น FIT Express ซึ่งภาพลักษณ์ก็เปลี่ยนไปด้วยซอฟต์แวร์หรือการทำงานก็มีการปรับเปลี่ยนเครื่องไม้เครื่องมือซึ่งแต่เดิมก็ไม่มีอะไรมากเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่ทำให้ลูกค้าเห็นการเปลี่ยนแปลงและสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า
อันดับแรกเลยนะครับ ภาพลักษณ์ปั๊มของเรารู้สึกว่าดีขึ้น มีสินค้าให้ลูกค้าเลือกหลากหลายมากขึ้น ช่างของเราเนี่ยได้รับการฝึกทักษะฝึกฝนจากส่วนกลางของ โอ อาร์ ทำให้ช่างมีทักษะเพิ่มขึ้น และสุดท้ายทำให้รายได้ของเรามากขึ้นเช่นกันครับ
ความแตกต่างก็คือว่า หนึ่ง การ support ของทาง โอ อาร์ เป็นรูปธรรม มีระบบที่สามารถ support ในการทำธุรกิจได้มากขึ้น ในการวิเคราะห์การให้บริการลูกค้า การ recall ลูกค้าทุกๆอย่าง ทั้งสื่อทั้งอะไรดีขึ้นมาทั้งหมด มันทำให้ธุรกิจเราเนี่ยประสบผลสำเร็จที่ดีขึ้นแล้วก็ยั่งยืนขึ้น
ลูกค้าชอบลูกค้าดูมันทันสมัยขึ้นดูมีความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้น แล้วก็คงสมชื่อเพราะว่าเราทำงานเร็วขึ้นครับ
เหตุผลที่เปิด FIT Express ก็คือก่อนหน้านี้เราดำเนินธุรกิจทั้งสถานีบริการน้ำมันแล้วก็หล่อลื่นมาในระยะหนึ่งมันก็ถึงจุดหนึ่งที่เราจะต้องการสร้าง Image ของการบริการ ซึ่ง โอ อาร์ ก็ยื่นข้อเสนอที่ดีตรงนี้มาคือการเปิด FIT Express
ปกติเราสนใจ Fit Auto อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าด้วยพื้นที่ปั๊มมันไม่เหมาะสมกับ Fit Auto พอทาง โอ อาร์ มีโครงการ FIT Express เราคิดว่าน่าจะต้องโดนแน่นอนครับ
จุดสำคัญนี่คือตัวช่างเป็นหลักนะครับ การที่ช่างเราเนี่ยต้องไม่เปลี่ยนบ่อย ช่างนิ่ง แล้วก็การบริการที่ต่อเนื่อง การที่เรามีการปรับภาพลักษณ์มาตลอด เพราะฉะนั้นผู้บริโภคแถวนี้จะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางบวก
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของ โอ อาร์ ทั้งหมดครับไส้กรองทั้งหลายแหล่เนี่ยด้วยแบรนด์ของเราเองเนี่ยลูกค้ารู้สึกว่าเขายิ่งเชื่อมั่นว่า โอ อาร์ จะดูแลรถของเขาได้อย่างดีครับ
ความสะดวกที่ ลูกค้าจะเข้ามา รับบริการจากเรา ซึ่งเราอยู่ในสถานีบริการน้ำมัน เราก็สามารถ support ลูกค้าได้เต็มที่ แล้วลูกค้าสามารถ enjoy กับสิ่งที่เรามีในธุรกิจเสริม ซึ่งไม่ต้องมาเสียเวลานั่งคอยรถ ก็ทำให้ธุรกิจเสริมเราอย่างอื่นก็ดีขึ้นไปด้วย
ยอดขายของที่นี่ประมาณ สามแสน กว่าบาท แต่หลังจากที่มี FIT Express ขึ้นมาก็ทำให้มียอดขายเพิ่มขึ้นประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
เดิมเราอาจจะมีลูกค้ามาใช้บริการในระดับ สิบ ต้นๆคันต่อวันนะครับ ก็เติบโตขึ้นไปถึง สิบ กลางๆ ถึง สิบ ปลายๆคันต่อวัน เดิมเราจะอยู่ที่ประมาณแสนต้นๆนะครับ แต่หลังจากเรามาปรับโฉมมาเป็น FIT Express นะครับ ยอดของเราไต่ไปอยู่ที่ระดับ สองถึงสาม แสนต่อเดือนครับ
ยอดขายของสาขานี้อยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับ
ก็ยอดขายต่อเดือนก็ประมาณ สามแสน อัพขึ้นไปนะครับ สามารถดูแลพนักงานได้ เป็นรายได้เพิ่มเสริมขึ้นมาจากธุรกิจน้ำมัน ความภาคภูมิใจที่สำคัญที่สุดคือเราเห็นการพัฒนาของ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของสถานีบริการของ โอ อาร์ ที่มีการพัฒนามาโดยตลอดจากหลุมธรรมดามาเป็นโปรเชคแล้วก็เป็น FIT Express ซึ่งทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงเราก็มีการ เพิ่มความรู้ให้กับช่าง รวมทั้งตัวผลิตภัณฑ์
ความภาคภูมิใจนะครับที่ ได้มีการเปิดบริการ FIT Express เนี่ยคือเรามีสินค้าที่คอยบริการลูกค้าที่ครบวงจรมากขึ้น
ผมรู้สึกว่าเราไม่ใช่แค่เป็นเจ้าของหลุมเปลี่ยนถ่ายแล้ว เราเริ่มเป็นเจ้าของธุรกิจ FIT Express ที่จะมีอนาคตแล้ว ถ้าจะมี FIT Express ให้ผมได้ไปลงทุนเพิ่มผมยินดีนะครับ
หลังจากที่เราปรับโฉมมาเป็น FIT Express นะครับ เรารู้สึกภูมิใจมากครับ FIT Express ช่วยมาเติมเต็ม Ecosystem ในสถานีของเราได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นครับ
สำหรับคนที่ยังลังเลที่จะมาเข้าในวงการที่จะ บริการในส่วนของ FIT Express เนี่ยผมว่าตัดสินใจช้ายิ่งเสียโอกาส การให้บริการครบวงจรในสถานีบริการ ซึ่งตัวนี้จากเบื้องต้นที่คุยอยู่แล้วว่ามันเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนแน่นอน แล้วให้ผลกำไรงาม
เพื่อนๆนะครับที่ เคยทำหลุมเปลี่ยนถ่ายมาด้วยกัน เคยทำโปรเชคมาด้วยกัน มาเป็นเพื่อน FIT Express ด้วยกันนะครับ มันจะทำให้สถานีของเราเนี่ยจะดูทันสมัยขึ้น ลูกค้าจะมีความสุขมากขึ้น
สำหรับสถานีบริการหรืออื่นๆที่ยังลังเลใจไม่กล้าตัดสินใจเชื่อผมนะครับ อันที่หนึ่งคุณมีรายได้เพิ่มแน่นอนครับ
ธุรกิจ FIT Express นะครับ เติมเต็ม Ecosystem ของ พี ที ที Station ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ
อยากจะเชิญชวนสมาชิก พี ที โอ อาร์ ทุกท่านนะครับว่าท่านใดที่ยังไม่ได้เป็น FIT Express นะครับก็ลองมาทำดูนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดท่านมีหลุมอยู่แล้ว มีหลุมเปลี่ยนถ่ายอยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็น FIT Express เนี่ยอย่างน้อยๆการที่ท่านพัฒนาภาพลักษณ์ขึ้นมา ผู้บริโภคจะเห็นว่าเรามีการพัฒนาขึ้นมา แล้วเมื่อมาสัมผัสแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้ เพราะว่าเรามีอะไรมากกว่าเก่าจริงๆ
เพื่อนๆที่มีหลุมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหล่อลื่นอยู่ในสาขาอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของ ProCheck นะครับ ก็ลองพิจารณาปรับรูปโฉมไปเป็น FIT Express นะครับ ซึ่งจะช่วยสร้างความมั่นใจกับลูกค้าในการมาใช้บริการเรามากยิ่งขึ้นครับ